สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ลาสิพาพี่น้องไปเบิ่งดอกไม้นะคะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้อากาศอุ่นค่ะพี่น้องเริ่มอุ่นๆนะคะ ดอกไม้กะ เขากำลังออกดอกงามงาม ตอนนี้อยู่สนามเด็กเล่นนะคะพี่น้อง เต็มเลยกำลังงามๆบานงามมาก เต็มต้นเลย เขามีแต่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ พอเริ่ม ดอกบานเต็มที่เขาก็ร่วงนะคะบ่มีผล <laughs> บ่มีลูก
Genau. Einmal.
ทั้งต้นมีแต่ดอกไม้นะคะพี่น้องค่ะ หาใบก็บ่ค่อยพอ ใบนิดนึง แดดดีๆค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ดอกวีเคเชอร์เพิ่นก็สิออกหลายหลายเนาะพี่น้อง เดินไปทางไหนก็มีแต่ดอกวีแคชเชอร์ค่ะพี่น้อง เคลียเชอร์ หลายคักงามงาม ไปทางไหนก็เห็น อดที่จะบ่ถ่ายบ่ได้ อดที่จะถ่ายรูปไม่ได้อะพี่น้องก็เลย ต้องยกกล้องขึ้นมาถ่ายวิดีโอ โอ้เป็นช่อเป็นช่อเลยพี่น้องค่ะ งามคัก พี่น้อง เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งดอกไม้ดอกอันนี้นะคะพี่น้องคะ หน้าตาเขาน่าฮักบ่ เห็นบ่ค่ะ เขามีตานะเนี่ย สังเกตดีๆ เอาดอกนี้ สังเกตดีๆ เขาจะมีตา มีตา มีปากนะคะ มีหลายสีค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็อีกสีหนึ่ง แต่ว่าอันนี้จะบ่ชัด
Darum bitten wir um Jesu Christi willen heute und alle Tage bis in
ดอกทิวลิป สีงามงามพี่น้อง สีอีหยังคะนี่ สีม่วง สีม่วง
Das sind ihre Handwerke uns selbst
มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องไปเบิ่งของงามๆนะพี่น้องค่ะ มีดอกไม้เนาะ ดอกไม้เมืองหนาวค่ะพี่น้อง ช่วงนี้แดดออก แล้วก็ดอกไม้ก็หลายคัก บ่ได้เฮ็ดคลิปยาวนะพี่น้องค่ะ แค่กะเข้ามาทักทายพี่ทักทายน้องนะคะ ช่วงนี้เป็นบ้านเฮาเป็นวันปีใหม่นะพี่น้องค่ะ วันปีใหม่ไทยนะคะ เล่นน้ำสงกรานต์กันเนาะ มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสนะคะ เข้ามาสวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ กะขออวยพรทุกผู้ทุกคนนะคะ ให้อยู่ดีมีสุข ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีนะคะพี่น้องค่ะ มีความสุขตลอดไปทั้งปีนี้และปีต่อๆไปนะคะทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ